กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกับผมกับ Ragnarok Next Gen นะฮะวันนี้นะครับอยู่กับคำถามยอดฮิตนะครับหลายคนถามมาเยอะมากแล้วนะครับนั่นคือคำถามนี้เลยครับพี่ครับเดี๋ยวอนาคตอันใกล้นี้เดือนหน้ามันจะสามารถย้ายข้ามอาชีพกันได้นะครับพี่ผมควรอยู่ต่อที่ Assasin ดีไหมครับหรือผมไปเล่นธนูเป็นแบบ Ranger X ออนไลน์ให้มันจบๆไปนะครับอย่างที่เขาบอกกันนะครับหรือผมจะอยู่แอดดีครับเพราะว่าวันที่ 24 ครับที่ผ่านมาครับไต้หวันมีการประกาศ patch ว่าจะทำการอัปเกรดนะครับอาชีพ Assasin และหลายๆอาชีพแต่แอดนี่อัพเยอะมากนะครับเขียนกันครึ่งหน้านะครับและบางคนเลยลังเลว่าผมจะย้ายดีไหมนะครับผมเล่นแอดมีดอยู่ดีไหมผมเล่นแอดคิอยู่ดีไหมผมจะอยู่ต่อหรือผมย้ายให้มันจบๆไปหรือซื้อตัวเล่นใหม่เลยจบๆกันนะครับเมื่อเราทราบเรื่องนี้มาเนี่ยฮะอย่างแรกที่ทำนะครับเข้าเพจของทางไต้หวันทันทีนะครับกดไปปั๊บนะครับอย่างแรกครับคืออันนี้คือประกาศ patch อัปเดตครับแน่นอนฮะอ่านไม่ออกนะครับเลยไปเรียกเจโบมาอ่านให้นะครับพอเจโบแกอ่านภาษาจีนกับแกพูดจีนได้นะครับเมื่อคนไม่เล่นเกมแปลภาษาเกมให้เราฟังงงกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะครับง่ายที่สุดนะครับคลิกขวาที่หน้าจอเข้าไป1ทีนะครับกด translate to English นะฮะทุกอย่างจบนะครับและเรามาดูกันนะครับสิ่งที่ทำการปรับนะครับของ Assasin นะครับไล่ลงมาได้เรื่อยๆนะครับไล่ลงมานี่นะครับโจรนะครับอย่างที่บอกไปนะครับอัพเยอะมากนะฮะเนี่ยครับครึ่งหน้านะฮะเป็นของโจรล้วนๆนะครับ แต่ถ้าเอาจริงจังนะครับพี่อ่านจบไปแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วแอดกาตาแทบไม่มีการ buff อะไรเพิ่มเติมเลยครับ buff หลักๆจะเป็นแอดมีดนะครับเป็นแอดมีดและถามว่าสำคัญขนาดนั้นไหมส่วนตัวแล้วไม่ได้ทำให้การเล่นอะไรแตกต่างขึ้นเลยนะครับคำถามคือทำไมถึงพูดแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับ อันแรกนะครับถ้าเขาเขียน low professional อันนี้ให้รู้ไว้ว่าแปลว่ามันก็คือโจรนั่นแหละนะฮะ hiding นะครับ skill hiding พูดง่ายๆคือตอนนี้ remove the limit on number of hit หมายความว่าคุณโดนตีแล้วคุณไม่โผล่ครับคุณไม่โผล่เลยครับคุณมุดยาวๆไปนะครับเปมๆกันไปนะครับคือเมื่อก่อนอ่ะมันโดนตีแล้วมันโผล่ถูกไหมแล้วมันก็ต้องไปเอา skill ของตอนที่คุณเป็นกิโยมาที่บอกว่าจะโดนกี่ฮิตกี่ฮิตตอนนี้คือโดนไปเลยเพลินๆครับโดนจนตายคุณก็ไม่ออกมานะครับถ้าไม่โดนขุดนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถามว่าดีไหม ก็ทำให้แบบไอศึกชิงชัยอ่ะก็ฟินขึ้นนะครับก็พูดกันตามตรงนะฮะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับอันถัดมา Blade of Counter Attack นะครับอันนี้คืออะไรนี่ครับไอตัว Blade of Counter Attack นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับมันคือ skill นี้เลยนะครับกด skill ไป นะครับดีตึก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 ไล่ไปไล่ไปนี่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 นะฮะ Counter Blade ตัวนี้นะครับคือตัวนี้นะครับพูดง่ายๆคือตัวบล็อกอะครับเวลาโดนบล็อกมันก็จะเพิ่ม damage เพิ่มเติมขึ้นมาให้เรานะครับอันถัดมา Spinning Blade นะครับอันนี้คือ skill หมุนนะครับ skill หมุนนะครับเพิ่ม damage เข้ามานะครับเพิ่ม damage ตาม coefficient เข้าไปนะครับถามว่าหมุนคืออะไรนะฮะกดนี้เข้าไปนะครับ skill หมุนนี่เลยนะครับ Spinning Blade คืออันนี้นะครับคืออันนี้นะครับและอันนี้คือ skill ปาดาบนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนะฮะนี่นะครับ Round Cross Slash นะครับอันนี้นะครับคือ skill ปาดาบนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามีการเพิ่ม damage ครับที่เกี่ยวข้องกับจำนวนการหมุนครับคือเพิ่ม damage พูดง่ายๆคือบล็อกเพิ่มขึ้นหมุนเพิ่มขึ้นแล้วก็ปาดาบได้แรงขึ้นนะครับ2 skill นี้รู้กันอยู่แล้วนะครับจะแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่กับค่าเจาะนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่เกี่ยวข้องกับค่า cri เลยนะครับฉะนั้นพูดง่ายๆคือสายกาตานี่ก็มองผ่านได้นะครับมองผ่านได้อันนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับที่ปรับมาอันนี้คือสายกาตาแทบไม่มีประโยชน์นะครับเป็นของสายมีดเขา pure ๆนะครับอันถัดมาอันนี้คือท่ากลิ้งหลบนะครับเพิ่ม Damage Reduction นะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับอันถัดมา Phantom Clone นะครับอันนี้รู้สึกส่วนตัวนะสำหรับสาย cri เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับคือของเดิมเนี่ยเวลาเราโดดเข้าไปนะครับหรือบางคนเรียก skill โดดถูกไหมเวลาเราโดดเข้าไปครับโดนตีปึ๊กปักปึ๊กปักหรือโดนผลักหรือโดดเข้า firewall ครับโดนเด้งออกทันทีนะครับแต่ตอนนี้คือมันจะ immune กับ status ทุกอย่างครับไม่โดน knockback ไม่โดน stun ไม่โดนอะไรเลยครับคือพูดง่ายๆว่าโดดรอบนี้ยังไงกูก็ได้ตีนะครับเพราะฉะนั้น skill นี้ถามว่าดีไหมค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีและโคตรดีเลยนะครับอีก skill หนึ่งถัดมาที่พี่บอกนะครับว่าทำไมถึงบอกว่าส่วนใหญ่แล้ว buff มีดทั้งนั้นนะครับกาต้านี่แทบไม่มีอะไรเลยแล้วมีดรู้สึกว่าจะ OP มากนะครับสำหรับในการ buff ขึ้นมานะครับ left hand right hand training นะครับ additional increase attack speed นะครับ เพิ่มการเพิ่มของการตีเร็วเข้าไปขึ้นอยู่กับ strength ด้วยนะครับคือมึงโกงไปไหมแค่นี้ยังตีไม่เร็วหรือนะครับเมื่อเป็นแบบนั้นเราจึงต้องกดเข้าที่เซิร์ฟไต้หวันทันทีป้าบนะครับกดเข้าไปกดปึ๊บกด skill นะฮะเราต้องเช็คของกันเล็กน้อยนะครับนี่นะครับถ้าสังเกตนะครับเซิร์ฟ global จะไม่มีข้างหลังตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นคำพูดที่เกี่ยวข้องกับคำว่า attack speed นะครับถามเจโบมาให้แล้วนะครับเจโบแปลว่าการทำอะไรเพื่อความรวดเร็วนะครับก็คือ attack speed นะฮะเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับนี่ครับนี่คือเซิร์ฟของเรานะฮะกดฟืบนะครับไม่มีเห็นป่ะไม่มีนะครับมีแค่เพิ่ม damage ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าอันนี้จะมีตรงนี้อีก 10% นะครับมันไม่ใช่แค่นี้นะครับคุณกดขึ้นไปครับ1 2 3 4 5ครับ coefficient กลายเป็นเพิ่มมา 50% นะครับกดมือซ้ายเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับปึ๊บครับคุณได้อีก 50% ครับเป็น 100นะครับคำถามคือโกงไปปะนะครับ เลยอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้สายมีดคือเขา buff ให้เยอะมากนะครับ buff ให้เยอะมาก ตีเร็วขึ้นนะครับ skill แรงขึ้นนะครับ ตีได้ถี่ขึ้นฉะนั้น damage DPS สายมีดจะดีขึ้นโคตรเยอะนะครับ โคตรเยอะนะครับ คราวนี้มาดูอันถัดมากันต่อนะครับ Assassination Aura นะครับ เพิ่มเอฟเฟกนะครับ คือเพิ่มจำนวนของ Critical Final Crit นะครับ คือทำให้ตีแบบติด cri ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถามว่าใช้ทำไมถ้าคนเล่นสาย cri อยู่แล้ว ก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ถูกไหมฮะ มันไม่มีประโยชน์นะครับ แต่มันมีประโยชน์นะครับสำหรับสายมีดคำถามคือทำไมนะครับ ดูอันถัดมาทันทีนะครับ Two Sword Combo นะครับ อันเนี้ย Two Sword Combo งงอยู่นาน แปลเป็นไทยนะครับ แปลเป็นอังกฤษ แปลอังกฤษเป็นไทย มันคือ Double Attack ครับ ความหมายของมันคือต่อไปนี้นะครับ เวลาคุณตี Double Attack นะครับ คุณสามารถตีติด Critical ได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เวลาคุณตีเนี่ยนะครับ มันจะเป็น damage ขาวถูกป่ะ ถ้า cri ออกมันก็ไม่เบิ้ลนะครับ ตอนนี้ cri ออกก็ออกไป กูจะเบิ้ลให้นะครับ คือโหดร้ายมากนะครับ สายมีดนะครับ คุณตีมีดแบบ cri เบิ้ลได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยโหดสุดๆนะครับ โหดสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยคือแจ่มมากนะครับ แต่ถามว่า work ไม่ work เดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ว่ามัน work หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่เล่นแอดมายาวนานแบบไม่ได้ซื้อตัวเขามาเล่นเล่นเองตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังเลยครับว่ามัน work หรือไม่ work นะครับ คุ้มค่าไหมที่คุณจะย้ายสายนะครับ อันถัดมานะครับ Assassination Aura นะครับ นี่ถ้าสังเกตนะครับ ตอนแรกเพิ่ม Final Cri อันที่2นะครับ เพิ่มระยะเวลาเป็น 2 เท่า พูดง่ายคือเวลาที่คุณจะได้ buff ติด cri เพิ่มขึ้น 2 เท่า และ Final Cri คุณเพิ่มขึ้นอีกนะครับ บางคนถึงตรงนี้เริ่มจับทางได้แล้วถูกไหมครับ ถ้าสายมีดกดนะครับ คุณจะได้ cri double เพิ่มขึ้นนะครับ นานขึ้น คุณตีเป็นมีด cri เบิ้ลได้เพิ่มขึ้นครับ สายมีดคุณตีเร็วขึ้นจาก skill buff มือขวาซ้ายครับ คุณกด Aura Assassination ได้ครับ คุณตี cri ได้เพิ่มขึ้น ระยะเวลา cri อยู่นานขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำขึ้นมาให้นะฮะ ขึ้นมาให้นะครับ กลายเป็นมีด cri เบิ้ลนะครับ เป็นอีกสายหนึ่งโผล่ขึ้นมาแน่นอนนะครับ อันถัดมา skill Stealth นะครับ อันนี้เพิ่มระยะเวลาแล้วก็เพิ่ม movement speed นะครับพูดง่ายๆคือคุณหายตัวได้นานขึ้น ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ตอนหายตัวก็จะเดินเร็วขึ้น ก็คือประมาณนี้นะครับ อันถัดมานะครับเป็นพวก skill พวก Shadow แล้วนะครับ พวกอาวุธเงานะครับ Poison อันที่ 1 กับ Poison อันที่ 2 นะครับคำถามคืออะไรนะครับ เพิ่ม Effect Improve ของ Final Hit ถ้าใครจำได้คลิปก่อนหน้าที่พี่บอกไปว่าสาย cri ปัญหาหลักๆของมันเลยคือ คุณไม่มีค่าฮิตครับ พอไม่มีค่าฮิตครับ คุณตีไม่โดน ตีไม่โดน cri ไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณใช้ Poison 1 กับ Poison 2 คำถามคือ skill อะไรวะพี่ Poison 1 Poison 2 นะฮะ กดมานี่นะครับ คุณกดอาวุธเงาเข้าไปนะครับ กดวิวเข้าไปนะครับ Poison 1 คืออันนี้ Poison 2 คืออันนี้ครับ มันตอนนี้จะเพิ่มตัว Final Hit ให้คุณด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า ตอนนี้สายคิคุณแทบจะตีโดนกันแทบทุกดอก พูดง่ายๆคือยังไงคิก็หลุดนะครับ เริ่มเห็นภาพนะครับ สายมีดนะครับ ตีโดนทุกดอกนะครับ ระยะคิเพิ่มขึ้นนะครับ Final Hit ก็เพิ่มขึ้น Final คิก็เพิ่มขึ้นนะครับ ตีคิ damage คูณ 2 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความโหดนะครับที่เขาปรับให้สายมีดนะครับ มาต่อครับ เรามากันต่อครับ มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ อันถัดมาอีกสิ่งหนึ่งที่ดีๆนะครับ นั่นคือ Sonic Throwing นี่คือแปลเป็นภาษาเราๆคือ Sonic Bow นะครับ Sonic Bow ใช้แล้วติด Critical นะครับคำถามคือจริงหรือไม่นะครับ กดให้ดูนะครับ นี่นี่นี่นะครับ เราล็อกไปเลยครับโปโปลิงนะฮะโปโปลิงโปโปลิงนะครับ กดไปครับ Sonic Bow อยู่ไหนวะ นี่นะครับ กดไปครับ ตึบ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 เรียบร้อยเห็นปะนะครับ Sonic Bow ติดคินะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ดีนะครับ ใครเล่นกาต้าอยู่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ อันถัดมานะครับ increase the final attack speed coefficient of Thief Shadow Equipment ครับ พูดง่ายๆคือมือขวามือซ้ายครับ เวลาคุณอัพอาวุธเงาตอนนี้จะเพิ่ม attack speed ขึ้นให้อีกนะครับ หมายความว่าในอาวุธเงาถ้าเป็นสายมีด คุณนอกจาก skill ข้างนอกแล้ว คุณยังมี skill ตรงนี้ที่ทำให้คุณตีเร็วขึ้นอีก พูดง่ายๆคือคุณตีโคตรเร็วนะครับ คุณตีโคตรเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือครับ แล้วแอดกาตาทำอะไรนะครับ ปกติแล้วแอดกาตาเนี่ยมันจะมี Attack Speed อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ มันจะมี Attack Speed ตรงนี้ แล้วเอาไป cal เป็น Final Attack Speed ถูกไหมนะครับ มีตรงนี้ Final Speed อยู่ตึ๊กตึ๊กตรงนี้นะครับ ตอนนี้สายมีดเขาไม่ต้องพึ่งอะไรแบบสายนี้เลยครับ คือกลายเป็นสายมีดจะครบเครื่องมากกว่าเยอะๆนะฮะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบนะครับให้ดูนะครับ นี่คือเซิร์ฟของเราแบบเบาๆแบบบ้านๆของเรานะครับ21นะฮะ คราวนี้ถ้าคุณมากดของไต้หวันครับ ตอนนี้กลายเป็น 30 นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันตีเร็วขึ้นนะครับเขาทำให้สายมีดตีเร็วขึ้นนะครับนั่นอย่างที่บอกครับ สายมีดครบเครื่องโคตรๆนะครับ ครบเครื่องโคตรๆนะครับ คุณใช้ skill ก็ได้นะครับ คุณมีทั้งเจาะ คุณมีทั้งนู่น มีทั้งนี่ มีทั้งอะไรนะครับ แต่คำถามถัดมาคือ แล้วมันจำเป็นที่จะต้องบิวเพื่อไปเล่นสายมีดหรือเปล่านะครับ ตอบแบบนี้นะครับ ตอบแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครตามพี่มาตลอดนะครับ พี่จะบอกตลอดว่าการ cal damage คีกับ cal damage ธรรมดาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน การ cal skill ต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ damage จาก skill หลักๆนะครับมาจากค่าเจาะนะครับ ซึ่งบอกตามตรงตัวพี่เล่นสายคีมาแต่แรกตัวพี่ไม่มีค่าเจาะเลยครับ ค่าเจาะเอามาจากไหนนะครับ ค่าเจาะเอามาจากเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยไอตัว Final PEN ครับ ยิ่งเยอะ ยิ่งเจาะเยอะ การคูณเมื่อหักลบเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะยิ่งเยอะ หมายความว่า skill คุณจะยิ่งแรง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสายมีดคุณบิวตัวนี้มานะครับ ต่อให้คุณคีเบิลแค่ไหนก็ตามนะครับ คุณคีเบิลทำเป็นเบิลได้โอเคยอมรับ แต่การ cal damage ของ critical ไม่เกี่ยวข้องกับค่า PEN และไม่เกี่ยวข้องกับค่าเจาะอะไรใดทั้งสิ้น การที่คุณจะตีแรงหรือไม่แรงค่า critical มันไม่สน Defense Monster ครับ แต่สิ่งที่เขาสนเลยครับ นั่นคือตรงนี้ Crit Damage Bonus ซึ่งไม่มีตรงนี้อยู่ตรงไหนใน skill ที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาให้เลยนะครับฉะนั้นคำถามคือสายมีดอย่างนี้ก็หมายความว่าต่อให้คุณ cri แรง มันก็ cri ได้แค่ 200%ซึ่งมันก็จะไม่สามารถไปเทียบเท่ากับ damage ธรรมดาของคุณได้อยู่แล้วถูกไหมคำตอบคือถูกต้องนะครับ แต่คำถามคือแล้วเขาแก้ไขตรงนั้นได้ไหมนะครับ สายมีดถ้าคุณจะทำนะครับ คุณทำได้อยู่แล้วครับ คุณแค่ใช้ตรงนี้เป็นแบบเซ้ง2อันนะครับ ตรงนี้คุณใช้เป็นยัน แค่นี้จบแล้วครับ ค่า cri คุณทะลุทะลวงครับ เพราะทำไมนะครับ อย่างแรกนะครับ คุณกด Assassination Aura ได้นะครับ Assassination Aura เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เวลากดเข้าไปนะครับ มันจะมีอยู่ 20 วิครับ ที่คุณสามารถตีติด cri ได้รัวๆนะครับ แล้วตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็น 50% คุณตีติดเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณเล่นสายมีด คุณไม่จำเป็นต้องแคร์เรื่อง Attack Speed เลยครับ เพราะว่า skill ของตัวเอง หรือว่า skill ต่างๆ ตอนนี้ buff เพิ่ม Attack Speed ขึ้นมาให้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ และค่า cri ก็มา support อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่อง STAT เรื่องที่เป็นเรื่องตัว Final Cri อะไรต่างๆนะครับ หรือเป็น crit damage bonus อะไรต่างๆ คุณสามารถใส่การ์ดเสริมได้อะไรได้ทุกอย่างได้หมดนะครับ และคุณยังสามารถปรับนะฮะ เอาไปเล่นเป็นสายเจาะก็ได้ตามหลักเดิมๆที่สายมีดเขาเล่นอยู่ ฉะนั้นหมายความว่าสายมีดจะได้รับการ buff ที่ดีมากๆ คุณสามารถเล่นมีดคีเบิลก็ได้นะครับ หรือคุณจะไปทำเป็นเจาะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครเล่นสายมีดอยู่นะครับ ต้องย้ายหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลให้นะครับ ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ แต่ส่วนตัวอย่างที่บอกมีดนะครับ ถ้าใครพอทราบข้อมูลซึ่งจริงๆพี่ทราบแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถเผยแพร่ได้ตอนนี้นะครับ ยังไม่สามารถเผยแพร่ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่ามีดมันย้ายไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ฉะนั้นเขาเลยทำการ buff ของ Assasin มีดขึ้นมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อให้มันสามารถเทียบเท่ากับอาชีพอื่นๆ ที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออาชีพไหนนะฮะเขาเลยทำแบบนั้นขึ้นมาให้นะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยลองไปตัดสินใจกันดูเองนะครับ ส่วนใครที่ถามว่าแล้วแอดกาตาครับพี่แม่งมีอะไรดีขึ้นบ้างไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับ โดดคุณไม่โดนหยุดนะครับ โดดไม่โดนหยุดนะครับ 2 Sonic Bow ติด cri แค่นี้ครับ แค่นี้จริงจังนะครับ ที่มันดีขึ้นสำหรับแอดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นแอดกาตาอยากย้ายหรือไม่อันนี้ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ แต่พูดได้คำเดียวว่าคุณเตรียมเงินไว้ได้เลยครับ2แพ็คใหญ่นะครับ ถ้าคุณจะย้ายนะครับ คุณเตรียมเงินไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครเล่นมีดนะครับ ให้ลองดูครับว่ามันจะเก่งขึ้นเหมือนไต้หวันเขาทำมาหรือเปล่า ซึ่งก็ตอบไม่ได้อีกว่า patch นี้จะเข้าเมื่อไหร่นะครับ ในการปรับ balance ให้แอดมีดเก่งขึ้นขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลองตัดสินใจกันดูเองแล้วกันครับว่าคุณจะอยู่รอจนมันมาแล้วบิวของทำของใหม่รอตอนนั้น หรือย้ายไปเล่นตัวอื่นเลย หรือจะซื้อ ID ใหม่เลย อันนี้ตัดสินใจแทนไม่ได้ครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนและขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ